นำอัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
อัยการสูงสุด ขอพระราชทานเข้าเฝ้า
ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
ทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์แรก
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชวาทแก่คณะอัยการซึ่งเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการสร้างความยุติธรรมของประเทศ
ควรมิควร แล้วแต่จะ
โดยปราศจากอคติทั้งปวง โดยปราศจากอคติทั้งปวง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชน
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟัง ผู้ที่ จะทำหน้าที่อัยการ ใน ประเทศชาติ ซึ่ง อัยการนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการ ปฏิบัติเพื่อความเจริญ เพื่อความ ยุติธรรมของประเทศ ถ้า ท่านได้ปฏิบัติดี ก็จะเป็น สิ่งที่ ทำให้ประเทศชาติ มีความระเบียบ เรียบร้อย การปกครองนั้นต้องมี ระเบียบ ต้องมีความ เรียบร้อย คือจะต้อง มีความยุติธรรม อัยการมี ส่วนสำคัญในการสร้างความ ยุติธรรมของประเทศ ถ้ามีความยุติธรรม ทำให้ ประเทศอยู่เย็นเป็นสุขได้ แต่ถ้า ขาดความยุติธรรม ประเทศชาติ ไม่มีทาง ที่จะ ดำเนินการไปโดยดี ฉะนั้นท่าน ประเทศชาติขึ้น กับท่านที่ จะปฏิบัติ ช่วย ให้ มีความ ซื่อตรง มีความ ตรงไปตรงมาในการปฏิบัติงาน แล้วก็ขึ้นกับท่าน อย่างมาก ที่จะทำให้ เกิดความยุติธรรม ใน บ้านเมือง เพราะว่า คน มีประชาชนมีจำนวนมาก จะต้องมีการ ขัด แย้งกันบ้าง ถ้าท่านสามารถที่จะ แก้ไขเรื่อง ขัดแย้งในระหว่างประชาชน ท่านก็ได้ช่วย ให้บ้านเมือง ไปโดยเรียบร้อย เป็นงานที่ไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นก็ขอให้ท่าน พยายาม ที่จะทำให้ ความเป็นอยู่ระหว่าง ประชาชน มีความเรียบร้อย อะไรที่ขัดข้องกัน ก็ให้ สามารถที่จะ ปัดเป่า ความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น ถ้า ประชาชน มีความ เดือดร้อน ท่านก็จะได้ช่วย ให้ผ่านพ้นไปโดยดี ก็ขอให้ท่านสามารถปฏิบัติหน้าที่ อย่าง เข้มแข็ง บ้านเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขประชาชนก็อยู่เย็นเป็นสุข
สมเด็จ